สวัสดีครับ ผมเบียร์ฟอร์ดปทุมนะครับ ช่องฟอร์ดปังปุริเย่นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรถยนต์ฟอร์ดนะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงรุ่นเริ่มต้นของเรานะครับผมเป็นรุ่น XL Plus นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับตอนนี้ก็คือเป็นแต่งสไตล์อเมริกัน Wide Body ด้วยนะครับผม เปลี่ยนหน้าทั้งหมดนะครับใส่ล้อขอบ 20 เดี๋ยวไปชมกันนะครับทีละจุดว่าการตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ด้านหน้านะครับผมจับกระจังหน้าชายกันชนด้านหน้าของตัว F150 Wide Body มาใส่ใหม่เลยนะครับผม เป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษ Ford นะครับสีดำด้านนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับผมสามารถทำสีได้นะครับผม แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับผมก็ทำสีดำหรือสีบรอนซ์ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับแต่วันนี้คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับก็เลยทำเป็นสีบรอนซ์นะ แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ Ranger เพิ่มมิติด้านหน้ารถให้มีความหรูหราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ตกแต่งเพิ่มนะครับเราไม่มีนะ แล้วก็ชุดไฟตัดหมอกนะครับในรุ่น XL Plus ไม่มีนะครับผมก็ตกแต่งเพิ่มให้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะได้เข้ากับชุด F150 ไปเลยนะครับผม แล้วก็มิติ Wide Body นะครับผมตัวนี้ยกแก้มเดิมนะครับของตัว body เดิมออกไปเลยนะครับจับชุดแก้ม Wide Body มาใส่นะครับผม แล้วก็ใช้จุดยึดน็อตเดิมของเขานะครับเพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานนะครับผมชิ้นโป่ง Wide Body กับชุดซุ้มล้อเนี่ยเป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับมาที่ล้อเลย ของเราเป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะครับออฟเซ็ตลบ24นะครับผมตัวนี้รัดด้วยยางแอมแท้นะครับผม ทำการยกข้างหน้าเพิ่ม 3 นิ้วนะครับผม เพราะฉะนั้นยก 3 นิ้วใส่ขอบ 24 ลบ 24 นะครับมันจะไม่ติดซุ้มนะครับผมไม่ต้องปาดซุ้มเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยติดสติกเกอร์สาดโคลนเพิ่มนะครับ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกกันสาดข้างเนี่ยให้ครบเลยนะครับผม ด้านหลังเป็นชุดโป่ง body นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ถอดเหมือนด้านหน้านะครับก็ครอบทับไปเลยนะครับเพราะว่าองศาล้อหลังเราไม่ได้เลี้ยวเหมือนข้างหน้านะครับผมเวลาเข้าปั๊มก็บอกเด็กปั๊มได้เลยนะครับว่าจะมีชุด body ข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็เป็น body เดิมของเรานะครับผมเป็น2ชั้นนะแจ้งเด็กปั๊มได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็ก ตัวนี้ตัวเดิมๆของ Ford Ranger XL Plus นะครับจะไม่มีกันชนท้ายนะครับผมก็ตกแต่งเพิ่มเป็นแบบ Off-road นะครับ ทรงเหล็กนะครับมีห่วงลากจูงโอเมก้าแบบนี้ให้เลยนะครับผม ที่เห็นสัญลักษณ์ XLT เนี่ยเป็นการติดตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผม ชุดแต่งคร่าวๆที่พามาชมนะครับผมรถคันนี้ราคา 752,000 เท่านั้นนะครับผม ทั้งล้อทั้ง wide body นะครับทั้งหมดเนี่ยมูลค่าแสนกว่าบาทนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็จัดตามโปรนะครับผมจริงๆแล้วผมจะติดเบาะหนังหรือว่าเป็นจอนะครับผมหรือว่าปีกนกนะครับผมแต่อันนี้ลูกค้าขอเป็นแบบขอเป็นยางแท้นะครับแอมแท้นะก็สามารถจัดสรรโปรโมชั่นได้ตามต้องการนะครับผมอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะครับทักมาหาเบียร์ได้นะครับอย่าทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวครั้งหน้านะครับผม เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ